สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วนะครับผมผู้ลางคนว่าแต่งตัวอีหยังนี่นะครับผมมาเวอร์ชันนะครับผมเวอร์ชันอ่าสไตล์ใหม่ครับผม <laughs> ครับผมกาสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมมาพ้อกันในคลิปที่สามนะครับของวันที่ยี่สิบเดือนห้าปีหกสามครับผมพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมานั่งเว้านั่งจากันนิดๆหน่อยๆนะครับผมก่อนจะไปดูท้ายคลิปคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับมื้อนี้แอดลงให้สามคลิปนะครับผมพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเบื้องหน้าปกดีๆนะครับผมสีเขียวสีเหลืองสีแดงก็เข้าไปเบื้องให้ครบสามคลิปครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม อ่าเข้าไปรับชมแล้วนะครับผมดูคลิปให้จบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นจังไดครับพี่น้องสุผู้สุคนสบายดีกันบ่คือเก่าเหมือนเดิมบ่ครับผมคือเก่าเหมือนเดิมยังไรแอดนะครับผู้ลงคนว่านะครับผมมีเฮบ่ครับได้เฮบ่ <laughs> ผู้ใดได้เฮนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกนะครับผมผู้ใดบ่ได้เฮนะครับผมหลบมุมเงาเงานั่งเสียใจเบาๆคนเดียว บ่อยากเว้าอยากเกี่ยวกับผู้ใดย้อนบ่ได้ <laughs> กับว่าเป็นหยังครับผมอย่าเสียใจไปนะครับผมมื้อใดที่ได้เฮก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับมื้อใดที่บ่ได้เฮนะครับผมอย่าว่าแต่พี่น้องครับผมมื้อใดที่บ่ได้เฮนะครับพี่น้องเสียใจนะครับแอดก็เสียใจคือกันครับผม <laughs> จังใดนะครับมื้อใดที่นะครับผม อ่าบ่สมหวังดังปรารถนาใจคิดนะครับผมก็อย่าท้อแท้นะครับแอดก็ขอโทษพี่น้องนำนะครับผมก็เอาใหม่นะครับสู้ใหม่ไปด้วยกันทุกๆวันนะครับผมเบิ่งไปด้วยกันนะครับผมนำกันสู้มือครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกมาจากพี่น้องนะครับก่อนไปชมคลิปก็นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ติดตามนะครับผมแล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมยามแอดลงคลิปให้พี่น้องทุกๆมื้อจังซี่แหล้วนะครับผมก็สิบ่ได้พลาดการรับชมนะครับผมที่สำคัญนะครับผมอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับผมอาจจะบ่ได้เห็นแอดนะครับผมคลิปของแอดนะครับผมออกไปบรรยากาศมุมใหม่ๆใหม่ๆนะครับเนื่องจากว่าไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมยังระบาดอยู่ยังออกไปไสบ่ได้นะครับประเทศต้นๆของ อ่าของยุโรปเลยนะครับผม สหรัฐอเมริกาครับมองมันคักๆครับผมพี่น้องมองมองมันคักๆครับต้องเซฟนะครับใส่แมสปิดปากรักษาโตนะครับผมบ่ต้องออกไปพบปะผู้คนนะครับอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับก็ได้เห็นอยู่ อ่าผู้เดียวนะครับผมอยู่ในมุมจั่งซี้แหละนะครับผม ถ้ามีโอกาสนะครับหรือว่าได้ออกไปไสมุมใหม่ๆ
บรรยากาศพี่น้อง
ก็สิให้พี่น้องเบิ่งนะครับทักทายเว้าจากันไปนำนะครับจั่งใดก็อย่าพลาดอย่าลืมติดตามนะครับผมสถานการณ์ซาลงจักหน่อยนะครับผมแอดก็สิออกไปทางนอกนะครับผมเก็บมุมมองใหม่ๆนะครับผมที่อยู่ต่างประเทศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับไปนำนะครับผมแล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยแล้วก็เป้าหมายหลักๆของเราก็ดูถ่ายคลิปของเราทุกๆวันนะครับผม อ่ากับประมาณนี้นะครับผมหรือว่าพี่น้องครับผมอ่ามีไอเดียอีหยังนะครับผมที่นะครับผมสถานการณ์แบบนี้อยู่แบบนี้นะครับผมภาษาบ้านๆเฮาคือว่ากักตัวเองนะครับอยู่แบบนี้แหละนะครับผมอยากให้แอดเฮ็ดอีหยังนะครับในสถานการณ์ที่เฮ็ดได้นะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแนะนำแอดได้นะครับผมแล้วก็แอดจะพิจารณาเบิ่งนะครับ <laughs> ว่าในรูปแบบที่แอดอยู่อยู่แบบนี้นะครับผมสิเฮ็ดอีหยังได้แน่นะครับผม จังใดก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเข้ามานะครับผมแม้ว่าจะเป็นหนึ่งคนสองคนครับผมก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี ใหม่ๆนะครับผมขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับผมคลิปนี้นะครับผมกามาพ่อพี่น้องแล้วกานะครับผมเราก็ดูไปด้วยกันนะครับว่าจะ มาต่ำตึงในรูปแบบของเฮาบ่นะครับผมมื้อนี้นะครับผมอ่าเฮาก็ลุ้นเบิ่งไปนำกันนะครับผมพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องสมหวังดังปรารถนาสมหวังดังใจคิดใช้ชีวิตทุกวันนะครับขอให้มีสตินะครับผมอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับผมอ่าอย่างที่บอกนะครับผมชีวิตคนเฮาบ่แน่นอนนะครับผมชีวิตของคนเราไม่แน่นอนนะครับผมอย่าจังใดก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมรักษาตัวเองนะครับผมมีสติในการใช้ชีวิตอยู่ตลอดนะครับผมอย่าอย่าหลงระเริงอะไรกับอ่าโลกมากมายนะครับจงมีสติดึงจิตดึงใจนะครับอย่างรู้อย่างคิดผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานลุงคนบอกว่าแอดไปบวชได้แล้วนะครับ
ประมาท
<laughs> ยังบ่ได้บวชนะครับผมเอ่ออยู่ท่ามกลางความเงียบนะครับผมมันสิเฮ็ดให้อ่าเฮาคิดอิหยังได้หลายๆอย่างนะครับผมแล้วก็ได้เข้าใจตัวเองหลายขึ้นนะครับบางคนบางอ่า ผู้ลางคนอยู่ในสังคมวุ่นวายนะครับใช้ชีวิตอยู่กับคนได้หลายนะครับใช้สมองแต่กับคนกับงานกับความคิดคำเว้าอิหยังของคนได้หลายอย่างนะครับผมมันสิเฮ็ดให้สุขภาพจิตของเรานะครับผมอ่า บ่ดีนะครับผมคิดแต่ทางโลกอย่างเดียวนะครับบางครั้งเราก็ พบปะผู้คนเยอะแยะมากมายบางครั้งนะครับเราก็อยู่เงียบๆอยู่เงียบๆในมุมคนเดียวแล้วก็คิดอะไรทบทวนกับชีวิตแล้วจะเข้าใจชีวิตอย่างถ่องแท้ว่าชีวิตที่แท้จริงของเรานะครับผมผมอยู่ในแต่ละวันใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทุกลมหายใจ แท้จริงชีวิตคืออะไรคืออิหยังนี่นะครับมื้อนี้มาแบบเวอร์ชันเทศครับผม <laughs> จังใดก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับผมอย่าลืมไปดูเหมือนเดิมครับผมเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากกับการรับชมครับผมสวัสดีครับ